เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ก็เอา ใบไม้ครับมาใส่ไอ้ โคนต้นครับนี่ครับ ต้อนรับฤดูร้อนครับผม เพื่อเก็บความชุ่มชื้น ครับให้ดินครับครับ เขาจังบ่เปียงน้ำเนาะพี่น้องได้ประหยัดน้ำลงไปอีกหลายครับนี่ครับ ก็เอามาใส่รอบโคนจังซี่แหละครับเป็นใบไม้ใบไผ่ใบยางใบ ทำทำสาครับนี่ครับใบชำสานี่ได้เบิดครับ ขอให้เป็นใบไม้ครับพี่น้องใส่ได้เบิดนี่ครับ เอาก็ ใส่จังซี่ทุกทุกปีนะครับก็ใส่ทิ้งไว้นะครับตัด ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ครับ โรยรอบโคนเลยครับแม้มื้อนี้ลมแรง ปลิวหนีเบิด ปลิวเกลื่อนเลยครับ ให้อยู่บ่น้อยนี่เนาะ เริ่มปลิวแล้วครับ ลมเริ่มแรงครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผม มีใบไผ่ก็ใส่ใบไผ่ครับโคกนี้ได้ใบไผ่ครับ ใบไผ่ย่อยย่อยสลายได้ง่ายครับแป๊บเดียวครับ ก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุต่อไปครับ ก็สิกลายเป็นดินเป็นหยังไปนะครับ เพื่อไอ้ ดินเขาก็สิฟูครับร่วนซุย นี่นะครับ ปลูกไว้ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ยตายแล้วลมลมพัดหนีหมดแล้ว ก็ใบไผ่ยังว่า ใบไผ่ยังว่าบ่บ่ปลิวปานใดครับแต่ใบยางครับไปเบิดครับปลิว ปลิวเต็มสวนเลยครับ เดี๋ยวพาไปลงลงไปเบิ่งไอ้ทางล่างครับ ครับสิประมาณนี้ครับผม ใส่ทุกโคกเลยครับนี่ครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม